Hello everyone, welcome to English class with me ครูโบนัสทิพย์สุดาจิ๋วใจ และคลิปนี้นะคะก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันแล้ว Let's go! สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่หัวข้อ E Project อันนี้เลยนะคะ โอเค นักเรียนคะ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ Match the word with the correct definition อ่าเขาจะมีคำศัพท์มาให้สี่คำนะคะ เรามาลองจับคู่กันดูดีไหมคะว่าคำศัพท์เหล่านี้นั้นแปลว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกเลยค่ะ figure out figure out figure out นะคะคำนี้นะ แปลว่าอะไรเอ่ยนะคะคำที่สอง analyze analyze อ่าเคยได้ยินไหมคะคำนี้ คำที่สาม code code และคำที่สี่ shuffle shuffle นะคะ เรามาดูในฝั่งความหมายในทางขวาบ้างกันนะคะ A to look at in detail to look at in detail แปลว่าการดูถึงรายละเอียดของมันนะคะ ข้อ B ค่ะ to mix or to put in a different order to mix to put in a different order หรือว่าการเอามาผสมกันหรือว่าการสับเปลี่ยนลำดับตำแหน่งกันนะคะ ข้อ C to understand something to solve something to understand something ก็คือการทำความเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็การแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต่อไปข้อ D dog a program of instructions for computers เป็นโปรแกรมที่สำหรับสั่งงานคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย คือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่านะคะ ข้อหนึ่งนะคะ figure out ตรงกับข้อ C นะคะ to understand something to solve something figure out นะคะ ก็จะแปลว่าการคิดหาทางแก้ไขปัญหานั่นเอง ต่อไปข้อสองนะคะ analyze analyze คือการดูคิดวิเคราะห์พิจารณานะคะ หรือว่า to look at in detail ข้อ A นั่นเองนะคะ และข้อสาม code อันนี้คือการโค้ดโปรแกรมนักเรียนนักเรียนเคยได้ยินคำไหมแบบโค้ดโปรแกรมการเขียนโค้ดอะไรเงี้ยนะคะ มันคือ a program of instructions for computers นั่นเอง และคำสุดท้ายค่ะ แน่นอนว่าต้องคู่กับข้อ B แน่นอน shuffle นะคะ shuffle จะแปลว่าสลับสับเปลี่ยนนะคะ to mix to put in a different order โอเคนะคะ โอเค ต่อไปนะคะนักเรียน ข้อ สาม Watch the video, number the pictures in order. เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะ มันมีอยู่ในช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทั้งในคำอธิบายด้านคลิปด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่โผล่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนสามารถหยุด stop คลิปของครูไว้ตรงนี้ แล้วไปดูคลิปวิดีโอการ์ตูนก่อนได้เลยนะคะ แล้วค่อยกลับมาเรียงลำดับเหตุการณ์กันนะคะ ว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนหรือหลังค่ะ อ่าหลังจากที่เราไปดูคลิปกันจบมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเรียงลำดับภาพกันนะคะ ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเนาะ เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นคือภาพไหนคะ ภาพที่สามนั่นเองนะคะ นักเรียนใส่หมายเลขหนึ่งไว้ได้เลยอ่าเหตุการณ์ที่สองก็จะเป็นภาพตรงกลางแหละค่ะ และสุดท้ายจะเป็นภาพแรกนะคะ เหตุการณ์ที่สามนะคะ โอเคอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนจากในคลิปที่เราการ์ตูนที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ Put a check mark next to the word you hear. ในคลิปวิดีโอการ์ตูนเมื่อกี้นักเรียนได้ยินคำศัพท์คำไหนบ้างคะอ่าในคลิปการ์ตูนนะคะจะมีคำว่า playmate playmate แปลว่าอะไรนะจำได้ไหม เพื่อนเล่นนะคะ ต่อไป active มีไหม มีคำว่า active ไหมคะ อ๋อ โอเค เอามา <laughs> มาทางด้านล่างก่อนนะคะ ด้านล่าง มีคำว่า card game นะคะ card game หรือว่าเกมไพ่เกมการ์ดนั่นเอง คำต่อไปที่มีก็คือ yoga yoga หรือว่าโยคะนั่นเอง คำถัดไปนะคะก็จะเป็น magic magic เวทมนต์หรือมายากลนะคะ และก็ diary บันทึกประจำวันนั่นเองอ่ะมาดูคำอื่นๆที่มันไม่มีในคลิปเมื่อกี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า active active แปลว่ากระตือรือร้น foreign แปลว่าต่างชาติ relax รู้สึกผ่อนคลาย hobby นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมยามว่าง แล้วก็ facts หรือว่าข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไปข้อ ห้า ค่ะนักเรียน Watch again, circle the words you hear. อ่ะทีนี้เขาจะให้เราวงกลมนะคะ วงกลมคำศัพท์ที่เราได้ยินเนาะ ข้อที่หนึ่งค่ะ It sounds like he needs a playmate นะคะ ถ้าเรียนฟังทันนะคะ จะจะใช้คำว่า playmate นะ It sounds like he needs a playmate. ข้อ สอง ค่ะ ด้านขวา Now watch as I make a white rabbit appear. Watch นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม Daisy teach Collector how to do Yoga. Daisy นะคะเขาสอน Collector ให้เราให้เขาทำโยคะนะคะ สอนให้เล่นโยคะเนาะ ข้อที่สี่ค่ะ Keep your eyes อ่า eyes เติม s นะคะ Keep your eyes on the ball. Number five, teach Collector some magic trick. Teach Collector some magic trick นะคะ สอน Collector เล่นมายากล ประโยคที่หกค่ะ Hold the ball in your hand like this. Hold the ball in your hand like this. ข้อเจ็ด Teach Collector how to write how to write a diary อ่าสอน Collector เขียน diary นะคะ แล้วก็สุดท้าย Open your notebook and write about your day. Open your notebook and write about your day อ่านักเรียนเขียนตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยในชีตแบบฝึกหัดหน้าที่แปดนะคะ นักเรียน นักเรียนเปิดหน้าที่แปดไปนะคะ จะเจอกับชีตอ่าหน้าตาแบบนี้เลย ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง Listen then circle the correct answers. เดี๋ยวเราจะมาฝึกทักษะการฟังภาษาอังกฤษของเรากันนะคะ แล้วก็เราจะมาตอบคำถามกัน นักเรียนคะก่อนที่เราจะไปฟังเรามาดูคำถามกันก่อนดีกว่านะคะ ข้อหนึ่งค่ะ What does Megan need Max to look at? มีแกนต้องการให้ Max เขาดูที่อะไรคะ ระหว่าง choice A คือ someone shuffling things คืออใครบางคนที่กำลังสลับเปลี่ยนสิ่งสิ่งของ หรือข้อ B boy a game code ก็คือการเขียนโปรแกรมเกมนะคะ เขียนโค้ดเกม ข้อ C a card game เกมไพ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
Track one dash four. Number one.
Hey Max, will you have a look at this?
What is it, Megan?
It's the code for a new game I'm designing.
Sure, I'll take a look.
จบไปแล้วค่ะ ข้อหนึ่งเป็นไงคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อสองนะคะ ข้อ B boy นะคะ โอเค เขาให้ดูที่ a game code นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะนักเรียนสองถามว่า What does Steve need help with? Steve เนี่ยเขาต้องการให้ช่วยอะไรคะ ระหว่างข้อ A figuring out the answer ช่วยกันคิดหาคำตอบ หรือข้อ B boy exploring the forest เข้าไปเอ่อสำรวจป่านะคะ แล้วก็ข้อ C analyzing some information ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยนะคะ
Two.
Diane, can you help me figure out the answer to this problem?
Sorry, Steve, I can't right now. I have to study for a French test.
Number three.
ทันไหมคะ ข้อสอง Steve ต้องการให้ช่วยอะไรเอ่ย ตอบข้อ A นะคะ figuring out the answer ให้ช่วยคิดหาคำตอบนั่นเอง ต่อไปข้อที่สามค่ะ What needs to be done after data is collected and before writing? สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคืออะไรหลังจากที่รวบรวมข้อมูลแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเขียนเราต้องทำอะไร ระหว่าง A it needs to be analyzed มันจำเป็นจะต้องถูกวิเคราะห์ก่อน ข้อ B it needs to be reported มันจำเป็นจะต้องถูกรายงานก่อน หรือว่าข้อ C it needs to be tested มันจะต้องถูกทดสอบก่อน ข้อไหนคะ เราไปฟังคำตอบกันเลย
There are a few more steps you need to take. Once you finish collecting the data, you need to analyze it. Work with your partner. Together, look at all the data you collected and think about what it means. Once you're done analyzing the data, write your reports.
Number
โอเค ข้อสามยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็พูดชัดอยู่นะ หลังจากที่รวบรวมข้อมูลแล้วทำอะไรต่อคะ ขั้นตอนที่สอง นั่นก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ It needs to be analyzed มันจะต้องถูกวิเคราะห์ก่อนนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ What does Sarah think is a good idea? อ่าอะไรที่คิดว่าซาร่าที่ซาร่าเขาคิดว่าเป็นความคิดที่ดีคะ ระหว่าง A keeping a diary ก็คือทำบันทึกประจำวัน diary นะคะ B boy shuffling things around สลับสับเปลี่ยนสิ่งของ หรือว่าข้อ C making a schedule ก็คือทำตารางงานตารางสิ่งที่ต้องทำนะคะ ข้อไหนคะที่ซาร่าเขาคิดว่าเป็นความคิดที่ดีเราไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
Four. Sarah, I am thinking about changing my schedule.
Why do you want to do that, Mike?
I'm getting bored of doing the same thing every day.
Sometimes it's a good idea to shuffle things around.
I think so too.
จบแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะอ่าซาร่าเขาบอกว่า It's a good idea to shuffle things around มันเป็นความคิดที่ดีที่จะลองสลับสับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันบ้างค่ะ ไม่ให้มันน่าเบื่อเนาะ ถ้าเราแบบเอออยู่บ้านทำนู่นทำนี่ทำเหมือนเดิมทุกวันเราก็อาจจะเบื่อใช่ไหมคะ ลองสับเปลี่ยนกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันดูเผื่อที่จะเผื่อที่มันจะช่วยให้เราหายแก้เบื่อไปบ้างเนาะ ลองแบบทำให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมดูบ้างนะคะ โอเค และคำตอบก็คือข้อหนึ่งตอบ B สองตอบ A สามตอบ A และสี่ตอบ B นักเรียนอย่าลืมวงกลมลงในชีตด้วยนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สองค่ะนักเรียน Listen again, then complete the sentences เดี๋ยวเราจะมาฟังกันอีกรอบนะคะ ทั้งสี่ข้อนี้เนาะ แล้วเรามาเติมคำที่หายกันไปกันในช่องว่างกันนะคะ
Track one dash four.
Number one.
Hey, Max, will you have a look at this?
What is it, Megan?
It's the code for a new game I'm designing.
Sure, I'll take a look. Number two.
ข้อหนึ่งค่ะ เติมคำว่าอะไรดีคะ Megan is จุดจุด a new game แต่ว่านักเรียนคะข้อนี้เขามี is ใช่ไหมคะ แสดงว่าประโยคนี้จะต้องเป็น present continuous แน่นอน present continuous โครงสร้างของเขาคือ verb to be ตามด้วย I verb ing ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น verb ที่หายไปต้องเป็น verb ที่เติม ing แน่นอน แต่ว่า verb ตัวนั้นคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า designing designing Megan is designing a new game Megan เนี่ยเขากำลังออกแบบเกมใหม่อยู่นะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ
Diane, can you help me figure out the answer to this problem?
Sorry, Steve, I can't right now. I have to study for a French test.
Number
Diane has to จุดๆ for an exam ประโยคสุดท้ายเลยค่ะ She has to study อ่า Diane has to study for an exam ประโยคนี้จะแปลว่า Diane เนี่ยเขาต้องอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสาม
three.
There are a few more steps you need to take. Once you finish collecting the data, you need to analyze it. Work with your partner. Together, look at all the data you collected and think about what it means. Once you're done analyzing the data, write your reports.
Number
ข้อสามค่ะ Students must จุดจุด the data first นักเรียนจะต้องทำอะไรกับข้อมูลก่อนคะ คำตอบคือ collect หรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะคะ Students must collect the data first และข้อสุดท้ายค่ะ
four. Sarah, I am thinking about changing my schedule.
Why do you want to do that, Mike?
I'm getting bored of doing the same thing every day.
Sometimes it's a good idea to shuffle things around.
I think so too.
โอเค อาจจะไปแล้วข้อที่สี่นะคะ Sarah and Mike think จุดๆ things in his schedule is a good idea. ซาร่ากับไมค์เนี่ยเขาคิดว่าจะต้องสลับสับเปลี่ยนสิ่งต่างๆนะคะ ในตารางงานของเขาเนี่ยเป็นความคิดที่ดี สลับสับเปลี่ยนใช้คำว่า shuffling นะคะ Sarah and Mike think shuffling things in his schedule is a good idea. นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบลงไปทั้งสี่ข้อนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่สาม Read find the correct find and collect the mistakes three mistakes คือสามประโยคสามบรรทัดนี้นะคะ จะมี จุดที่เป็นข้อผิดพลาดอยู่ทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน เรามาดูกันนะคะว่าตรงไหนที่ผิดเรามาจับผิดกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ My sister is getting married in two months. พี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยกำลังจะแต่งงานนะคะในอีก สอง เดือนข้างหน้านี้เนาะ I'm help her create a seating arrangement. ฉันกำลังช่วยเธอในการ create หรือว่าสร้างการจัดตำแหน่งการที่นั่งนะคะ ว่าแบบเออจะนั่งตรงไหนดีนั่งเป็นโต๊ะเป็นกลุ่มเป็นวงกลมหรือว่าเป็นแถวนะคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมเอ่ยกำลังช่วยค่ะนักเรียนกำลังช่วย แต่เขาเขียนว่า I am help I'm help verb to be คือ am นะคะ ต้องตามด้วย verb ที่เติมมา ing เนาะเพราะฉะนั้นเราเจอแล้วไหมคะ เจอแล้วนะคะ จุดบกพร่องจุดผิดพลาดที่หนึ่งนะคะ ต้องเปลี่ยน help เป็น helping นะคะ ต่อไป we having to figure out we having ใช่เหรอคะ ตรงนี้ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น we have to นะคะ ไม่ใช่ having นะ we have to figure out who will sit where เราจะต้องแบบช่วยกันคิดแก้ปัญหานะคะว่าใครจะนั่งตรงไหนเนาะ It's important to have people sit with others who have similar interests. มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องจัดที่นั่งให้คนที่มีความสนใจเหมือนกันเนี่ยมานั่งด้วยกัน So we need to get some information about each person. ดังนั้นพวกเราก็เลยต้องการข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับแขกที่จะมาแต่ละคนเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ถึงความสนใจแล้วเราจะได้จัดที่นั่งได้ถูกต้องนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะนักเรียน we need ประธานเป็น we verb ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ได้เป็นดังนี้ค่ะอ่านี่คือ สาม จุดที่ครูบอกนะคะ ต้องแก้เป็น my sister is getting อ่ะอันนี้ถูกอยู่แล้ว married in two months. I'm helping นี่นะคะ ต้องแก้เป็น I'm helping her to create a seating arrangement. We have to we have to นะคะ ไม่ใช่ having นะ We have to figure out who will sit where. It's important to have people sit with others who have similar interests. We so we need ไม่ต้องเติม s ตรงนี้นะคะ to get some information about each person. เก่งมากค่ะทุกคน ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ unscramble เราจะมาจับประโยคจับคำให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะนักเรียน มีคำว่า information how about this together แล้วก็ analyzing จะเรียงเป็นประโยคได้ว่า How about analyzing this information together? คำถามนี้นะคะ แปลว่า ถ้าเรามา วิเคราะห์ข้อมูลด้วยกันนะคะ เราจะมาเรามาวิเคราะห์ข้อมูลด้วยกันดีไหม คำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า how about นะคะ เป็นการถามเพื่อเชิญชวนหรือถามความคิดเห็นนั่นเองนะคะแล้วก็คือเป็นการชวนว่าเออเรามาวิเคราะห์ข้อมูลกันก่อนนะคะ ต่อไปข้อ สอง like a to see magic trick would you จะเรียงได้เป็น Would you like to see a magic trick นะคะคำถามนี้แปลว่า คุณอยากจะดูมายากลไหมอ่านะคะ ข้อ สาม Love to I'd but I team sport don't enjoy จะเรียงใหม่ได้ว่า I would love to but I don't enjoy team sports ฉันก็เอ่ออยากจะเล่นอยู่นะ แต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบกีฬาที่เป็นทีมเท่าไหร่นะคะ อันนี้ใช้ในการตอบปฏิเสธคำเชิญชวนนะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ สุดท้ายแล้ว to learning I'm skateboard คำตอบคือ I'm learning to skateboard นะคะ เรามาต่อกันในข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ Fill in the blanks with the words in the box เราจะนำคำทั้งสี่คำที่เขาให้มานี้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างกันนะคะ มาดูกันก่อนค่ะว่าคำแรกมีคำว่าอะไร คำว่า painting painting team competition และ playing นะคะ ข้อหนึ่งค่ะนักเรียน I enjoy จุดๆๆเติมคำว่าอะไรดีคะ That is why I am training for a boxing match นั่นนั่นคือเหตุผลทำไมที่เหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงกำลังฝึกฝนเพื่อไปแข่งชกมวยนะคะ เติมคำว่าอะไรดี I enjoy การแข่งขัน competition ใช่แล้วค่ะ I enjoy competition แปลว่าฉันชอบแข่งขันเนาะและนั่นก็คือเหตุผลว่าที่ไมที่ว่าทำไมฉันถึงไปฝึกต่อยมวยนะคะ ชกมวยเนาะ ต่อไปข้อ สอง I am จุดๆ a very important baseball game this evening ฉันกำลังจะลงแข่งเบสบอลนะคะ ซึ่งเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆ เย็นนี้กำลังจะทำค่ะนักเรียนใช้คำว่า playing กำลังจะเล่นนะคะ I am playing เนาะ ต่อไปข้อ สาม I love most จุดๆ sports I play soccer basketball and lacrosse นะคะ เติมคำว่าอะไรดีนักเรียน เติมคำว่า team ถูกต้องค่ะ I love most team sport นะคะ ที่ต้องเติมทีมเพราะว่ากีฬาที่เขายกมานะ ทั้ง soccer basketball แล้วก็ lacrosse เนี่ยเป็นกีฬาที่เป็นทีมทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปข้อ สี่ เหลือคำสุดท้ายแล้ว แน่นอนคือคำว่า painting นะคะ The hobby I enjoy most is painting. I will study art in college. เขาบอกว่างานอดิเรกที่เขา enjoy มากที่สุดเลยนะคะ ก็คืออการวาดรูประบายสีนะคะ ซึ่งเขาจะเรียนศิลปะในวิทยาลัยด้วย ต่อกันที่ข้อที่ สาม ค่ะนักเรียน Circle the correct answers อ่าเราจะเลือกเติมคำอะไรลงในช่องว่างดีคะ ข้อ หนึ่ง James enjoys yoga and meditation. James เนี่ยเขาชอบทำอะไรเอ่ย Yoga yoga ก็คือโยคะนะคะ and meditation meditation แปลว่าการทำสมาธิหรือว่านั่งสมาธินะคะ แสดงว่าเขามี life lifestyle แบบไหนคะ James has an relaxed lifestyle นะคะ ทั้งเล่นโยคะแล้วก็นั่งสมาธิเป็นกิจกรรมที่แบบผ่อนคลาย เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง Kelsey likes to write and paint. She probably has an จุดๆ Kelsey เอ่อ Kelsey เนี่ยเขาชอบที่จะเขียนและชอบที่จะระบายสีนะคะ แสดงว่าเขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนคะ Active lifestyle, quiet or strong คำตอบคือข้อ B boy quiet lifestyle นะคะ คือเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบอยู่เงียบๆนะคะ ไม่แบบไปวุ่นวายกับใครเนาะ เขียนหนังสือระบายสีไปเรื่อยๆนะคะ ข้อ สาม Devon has an active lifestyle. He enjoys Devon เนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ที่แบบ active นะคะ กระตือรือร้นแบบต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ แสดงว่าเขา enjoy อะไรเอ่ย Playing rugby, listening to the radio or singing อะไรที่มัน active คะนักเรียน ข้อ A playing rugby นั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการเรียนการสอนในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์และความรู้วิชาภาษาอังกฤษไปอย่างเต็มที่นะคะ นักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังและมาทบทวนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย แล้วก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสอน by ครูโบนัส และ Channel ใน YouTube นะคะ แล้วแต่จะสอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูได้ผลิตคลิปวิดีโอสอนภาษาอังกฤษอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ